ในเช้าของวันที่แสนสดใสนั้น คือวันที่เจ้าหญิงพีชและมาริโอจะแต่งงานกัน มีแขกมากมายถูกเชิญให้ไปร่วมงานนี้ แต่เจ้าสาวอยู่ไหนล่ะ
เกิดอะไรขึ้น คิดว่าวันนี้จะเป็นวันที่เจ้าหญิงพีชมีความสุขที่สุดซะอีก
โอ้แม่เจ้าไม่จริง เธอหายไปไหน ช่างน่าเศร้าจริงๆ
หรือว่าเธอยังมาไม่ถึงหรือเปล่า
แล้วถ้ามีคนลักพาตัวเธอไปล่ะ
ไม่ต้องห่วงนะเพื่อน ไม่ว่ายังไง ฉันจะไปหาตัวเธอให้พบเอง เจ้าหญิงพีชเธออยู่ที่ไหน ฮะ ใครร้องไห้อยู่ตรงนั้นน่ะ ต้องไปดูซะหน่อยแล้ว เจ้าหญิง ทำไมถึงมาอยู่ในนี้ล่ะ
อย่ามองฉันนะแซม ฉันแต่งงานในสภาพนี้ไม่ได้หรอก
เอาไม่ต้องห่วงนะเจ้าหญิง ฉันรู้วิธีช่วย รออยู่นี่นะ
แซมวิ่งไปหาเพื่อนซีของเขา เธอเป็นคนเดียวที่จะช่วยเขาได้
ซูซี่เกิดเรื่องแล้ว คือเจ้าหญิงพีช เธอพูดกับใครอยู่หรอ
เปล่าจ้า <laughs> เจ้าหญิงพีชทำไมเหรอจ้า หวัดดีจ้าเจ้าหญิง อย่าร้องนะ เราจะช่วยเอง เธอจะเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดในโลกจ้า ขอบใจนะ เย้ ดีใจจังเลย เรามาเริ่มแปลงโฉมกันเถอะ
การอาบน้ำคือสิ่งที่จำเป็นเพื่อชำระความสกปรกและผ่อนคลาย และนี่จะช่วยได้อย่างแน่นอน
ฉันแน่ใจว่าเจ้าหญิงของเราก็จะได้ประโยชน์จากการแช่อ่าง และมาร์กหน้าสุดเมนทอลของฉันก็จะทำให้ผิวเธอกระจ่างใสสุขภาพดี
เอาล่ะ เรามาล้างฟองออกกันเถอะ ระวังนะ อ่าฮะ แบบนั้นแหละ ล้างตัวและอาบน้ำ เธอก็จะสะอาดแล้ว
อุ๊ยสงสัยจะมากไปหน่อยละมั้ง
ไม่ต้องห่วงทีมของเราจะรับผิดชอบทุกอย่างเองอ่าฮะ เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ย รายการจะให้ฉันทำความสะอาดโดยไม่มีม็อบได้ไง
อยู่เฉยๆแป๊บนึงนะจ๊ะ และพยายามอย่าขยับหัวนะ ขั้นตอนนี้สำคัญมาก เอ้าทรงผมนี้เหมาะมากเลยนะเจ้าหญิง เธอดูน่ารักแล้วก็ โอ้เราต้องหาอะไรที่หนูเหนียวมา
เฮ้เฮ้ทำอะไรของเธอ อย่ามาแตะตัวฉันนะเอ้ย ในบ้านนี้มีฉันตัวเหนียวคนเดียวที่ไหน นี่ไงลองมาฝรั่งเศส
<laughs> งั้นมาลองดูกัน
เท้าที่งดงามก็ต้องการรองเท้าที่สวยงามด้วย
มันดูสวยมากเลย เดี๋ยวรองเท้านี้ส้นหักแล้วนี่ แน่นอนว่าเราต้องการคู่ใหม่ รู้สึกสบายจัง
เธอคงไม่คิดว่าเราทำเสร็จแล้วจริงไหม
ขอบใจจ้า เราจะทำให้พื้นดูโดดเด่นด้วยยาทาเล็บสีชมพูแบบนี้ ฮะ ที่เหลือก็แค่จัดการกับส้นรองเท้า เธอไม่คิดว่ามันจะสูงเกินไปหน่อยหรอ ก็อาจจะนะ <laughs> แค่ล้อเล่นน่ะ นี่ไงจ๊ะ นี่เป็นการตกแต่งที่น่ารักที่สุดจากลวดกำมะหยี่เลย และรองเท้าสไตล์เจ้าหญิงพีชที่ไม่ซ้ำใครก็พร้อมแล้ว โอ้มันสวยมาก แต่ฉันยังต้องมีชุดเดรสด้วยนะ
เฮ้เฮ้เฮ้ฉันกำลังจะจัดการให้เดี๋ยวนี้
เราค่อยๆเอาเทปมาพันหุ้มตัวตุ๊กตาของเราไว้กันเถอะ ทีนี้เราก็ต้องใช้กาวเพิ่ม ใช้มากหน่อยนะคะ <laughs> และนี่คือกากเพชรที่ฉันชอบที่สุดเลย มาใช้มันตกแต่งชุดเดรสเจ้าหญิงกันดีกว่า มันวิบวับจับใจเลย โอ้สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เสร็จเลยจ้า นี่มันไม่ใช่ชุดธรรมดาสำหรับปาร์ตี้ทั่วๆไปหรอกนะ แต่นี่คือชุดแต่งงานของเจ้าหญิง ไปกันเลย <laughs> ว้าว
โอ้โอ้อย่าร้องเลยนะถึงมันจะเป็นน้ำตาแห่งความสุขก็เถอะโทษนะฉันไม่มีผ้าเช็ดหน้า
ว้า ว ขอบใจจ้า ทิชชู่นี้ทำให้ฉันมีไอเดียบางอย่าง และนี่ก็คือวิธีทำดอกกุหลาบเล็กๆที่แสนง่าย และมันช่วยเพิ่มบรรยากาศให้งานเฉลิมฉลอง โอ้สวยจริงๆ นี่จ้ะเจ้าหญิง
เฮ้ซูงานแต่งเจ้าหญิงจะขาดมงกุฎไม่ได้จริงไหม
ถูกต้องจ้ะแซมมี่ แต่มงกุฎนี้ยังขาดอะไรไปนะ ฮะ มันต้องแบบนี้สิ มาตกแต่งด้วยพลอยประดับกันดีกว่า และผ้าคลุมที่งดงาม ไปกันเลย ดีจัง ฉันดูสวยมากเลย ตอนนี้ฉันพร้อมสำหรับงานแต่งงานของฉันแล้ว
ไหนที่สุดรีบไปเถอะตอนนี้มาริโอกำลังรอเธออยู่นะ
แล้วแซมก็นำตัวเจ้าสาวที่หายไปของเรากลับไปหาเจ้าบ่าว แต่นี่แหละปัญหา มาริโอกังวลมาก เขามัวแต่ไปตามหาเจ้าหญิงจนเนื้อตัวสกปรกไปหมด
เฮ้อ ฉันดูไม่จืดเลย
คุณพระช่วย โอ้ย
เอาไหมที่รักของผมคุณโอเคไหมพีชนี่ผมมาริโอ
อีแว
เหรอ โอ้
ดูเหมือนว่ามาริโอจะมีปัญหาซะแล้ว แต่ไม่ต้องกังวลนะคะทุกคน เราจะจัดการปัญหานี้เอง
ว้าวพวกนายไปไหนมาเนี่ยกลิ่นแย่มากเลยนะ อีกลิ่นขมคอที่สุดเลย คงต้องทิ้งแล้วละมั้ง
ที่รักดูสิคุณไม่จำเป็นต้องใช้เวลาออกกำลังกายมากแล้วล่ะค่ะ <laughs> ใช่เลยจ้า <laughs> และตอนนี้โดยขั้นตอนง่ายๆ มาริโอก็ได้ซิกแพคมาแล้ว เยี่ยมเลย ร่างกายพร้อมแล้ว แต่ยังไม่มีชุดเลย เราจะแต่งตัวเธอยังไงดีนะ
ไม่นะ นี่มันอะไรกัน สู้ช่วยด้วยฉันมองไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ยขอบใจ
แค่ถุงมือยางน่ะ และมันก็ใช้ได้พอดี ขอบใจนะแซม เราจะตัดตรงนี้ ฮะ เราจะใช้มันทำเป็นกางเกงค่ะ ทีนี้ก็แค่สวมเข้าไปและเรียบร้อย เรายังต้องมีเสื้อเชิ้ตด้วยนะ
แซมผู้เลอโฉมขอนำเสนอคอลเลกชันเสื้อผ้าพร้อมใส่ชุดล่าสุดของเขา และแฟชั่นชุดนี้ฉันเรียกมันว่าตัวตึงแห่งพงไพร อุลาล่า
โอเคจ้า งั้นลองใส่ดูกัน
อืมเออเออ
และสีชมพูนี่ล่ะ สีนี้อินเทรนด์ตลอดกาลเลยนะ
ฉันว่ามันรัดไปนะ คงไม่ดีมั้ง
งั้นลองตัวท็อปของคอลเลกชันนี้กัน ชุดนี้ไง
โอ้แม่เจ้าต้องงี้สิผมดูเท่สุดๆเลย
โอ้คุณดูดีมากเลยที่รัก ขอบใจนะแซมผู้เลอชม
ด้วยความยินดีสุขสันต์วันแต่งงานนะคะ
เพื่อทำให้ชุดดูเป็นทางการมากขึ้น เราจะเพิ่มหูกระต่าย โอ้เจ๋งเลย เราต้องมีซุ้มแต่งงานด้วย และฉันเตรียมดีไซน์ที่สมบูรณ์แบบไว้แล้ว ด้วยเวทมนต์แห่งการตัดต่อนิดหน่อย ตอนนี้ซุ้มอาณาจักรเห็ดก็พร้อมแล้ว เม็ดบีดรีดร้อนสีรุ้งช่วยเราไว้ น่ารักไหมล่ะคะ
ฉันว่าน่าจะเพิ่มลูกโป่งหน่อยดีไหม
จริงด้วยจ้า นาโนเทปของฉันอยู่ไหนนะ ขอบใจจ้า แล้วก็ โอ้มันดูสวยมาก เหมือนในเทพนิยายจริงๆเลย ทุกอย่างพร้อมสำหรับงานแต่งงานแล้ว สถานที่ก็ดูงดงาม แขกทุกคนเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ เจ้าสาวและเจ้าบ่าวมาแล้ว เริ่มพิธีกันเถอะ
เจ้าหญิงพีช เจ้าพร้อมที่จะรับมาริโอเป็นสามีของเจ้าหรือไม่
พร้อมค่ะ พร้อมที่สุด
มาริโอ เจ้าพร้อมที่จะรับเจ้าหญิงพีชเป็นภรรยาที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไปหรือไม่
ครับแน่นอนเลย
ข้าขอประกาศว่าเจ้าทั้งสองได้เป็นพระราชาและพระราชินีแล้ว และขอจงยืนยันความสัมพันธ์ของเจ้าทั้งสองด้วยการจูบแสดงความรัก พิธีเสร็จแล้วขอไปพักก่อนนะ ว่าแต่เค้กแต่งงานอยู่ไหนเนี่ย ฉันหิวแล้วนะ
โอ้นั่นสินะ เค้กล่ะ หลังจากรอเป็นเวลานาน แขกทุกคนก็เริ่มหิว แต่ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเค้กแต่งงาน
โอ้ไม่นะเค้กของเราเกือบหมดแล้ว
โอ้ใครทำแบบนี้ได้นะ
ทุกคนอย่าขยับ นักสืบแซมจะขอสืบสวนคดีนี้ด้วยตัวเอง อ่าฮะ ไหนดูสิ สัญชาตญาณของฉันบอกว่า ฉันรู้นะว่านายมีส่วนรู้เห็นในเรื่องนี้
อุ๊ย มีคนโดนจับได้แล้ว
ไม่มีใครเห็นคุณค่าของเชฟเลย โอเค คุณจะได้เค้กก้อนใหม่
แต่มาร์ชเมลโล่แค่ชั้นเดียวมันไม่พอหรอกนะ
จะเติมน้ำเชื่อมนิดหน่อย หรือมากๆก็ได้ตามต้องการ
เรารู้อยู่แล้วว่าแบบไหนที่เธอชอบคุณพ่อครัว <laughs>
เราต้องตกแต่งให้เป็นมะเขือเทศเป็นเห็ดต่างหาก
หมวกของเห็ดเสร็จแล้ว และนี่คือก้านของมัน perfect อ่าฮะ
ยังไม่เสร็จนะฉันขอปิดท้ายอีกเล็กน้อย อ่าฮะ และนี่คือสุดยอดผลงานจากแซมเชฟกระทะเหล็ก
ถึงเวลาตัดเค้กแต่งงานแล้ว มาริโอและเจ้าหญิงพีชได้ทำพิธีเสร็จแล้ว ด้วยการทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกัน เฮ้ย <laughs> พอได้แล้ว แขกทุกคนยังรอเค้กอยู่นะ
และนี่คือทั้งหมด ชอบตอนพิเศษแต่งงานของเรากันไหมครับ ถ้าชอบก็กดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบายครับ
แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคน <laughs> เรารักคุณค่ะ